สวัสดีครับ FC ช่องทีไกทีมันชาแนล ทุกท่านนะครับ วันนี้เราก็มาพบกันตอนเช้าอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันหนึ่งนะครับ วันนี้เป็นวันพุธนะครับ อากาศวันพุธที่ 18 นะครับ เดือนกันยายน 2567 นะครับเป็นวันที่อากาศสดชื่น อากาศดีวันหนึ่ง นะฝนก็ลงเม็ดป๊อแปะป๊อแปะนะครับ แล้วก็อากาศครึ้มนะครับ แสงแดดไม่มีนะครับ ลมไม่มี <laughs> นะ แต่มันจะมีความรู้สึกว่านะความชุ่มชื้นมันเยอะ แต่ว่ามันก็มีอาการอบอ้าวหน่อย นะแต่ว่าก็ยังดีนะครับยังดีนะที่ นะฝนไม่กระหน่ำลงมานะครับ พายุมรสุมต่างๆ ไม่นำฝนฟ้ามากระหน่ำซ้ำเติมนะครับ เพิ่มทุกข์ให้พี่น้องที่อยู่ใน พื้นที่ที่มีน้ำหลากอยู่แล้วนะครับ ก็ถือว่าพวกเราก็มีโอกาสที่น้ำก็จะระบายออกไป ตามธรรมชาติได้ไปในส่วนหนึ่ง นะก็ลดความกังวล ความทุกข์ยากของพี่น้องชาวไทยนะครับ ทั้งภาคเหนือ ภาคกลางแล้วก็ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ ของพวกเราในช่วงนี้นะครับ ก็มีข่าวดีขึ้นเรื่อยๆนะพายุก็นะ เปิดช่องว่างให้หน่อย แล้วก็อีกจะมาอีกวันหนึ่งก็อีกหลายวันนะครับ ก็จะมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ อีกหลายหลายวัน ก็น้ำที่มันมีแล้วก็คงจะระบายไปส่วนหนึ่งก็มีพื้นที่ ว่างพอที่จะรับน้ำมาใหม่ได้ อันนี้ก็เป็นสิ่งดีนะครับ เป็นสิ่งดีก็ต้อง กราบขอบพระคุณนะครับ ธรรมชาติ <laughs> กราบขอบพระคุณนะครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ที่ปกปักรักษาคุ้มครองนะครับ พี่น้องชาวไทย <coughs> ปกปักรักษาคุ้มครองแผ่นดินไทย ที่ช่วยขจัดปัดเป่า อะไรที่มันหนักๆก็ ลดทำให้มันลด ให้มันเบาบางลงได้ อันนี้ก็เป็นความเชื่อนะครับ ความเชื่อที่พวกเรา เชื่อถือกันมาตั้งแต่โบราณโบราณ นะส่วนใครท่านใดที่ไม่เชื่อก็ต้องขออภัย นะครับ ก็ต้องขออภัย นะสิ่งเหล่านี้ที่มันเกิดขึ้น นะครับ ก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขกันแล้วกันนะครับ วันนี้ก็มีเรื่องราวนะครับที่เก็บตก นะขออนุญาตนำเรื่องราวที่เก็บตกมานะช่วงนี้นะครับมีหลายเรื่องนะครับ เป็นเรื่องราวที่ทั้งเรื่องที่เป็นเรื่องของสังคม นะเรื่องของ นะสังคมที่เป็นข่าวดี สังคมที่ไปข่าวที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ นะมันก็เป็นเรื่องธรรมชาตินะครับ เป็นเรื่องธรรมชาติของสังคมที่มีคนจำนวนมากขึ้น นะในประเทศไทยของเราขณะนี้นะครับ มีพลเมือง ในตะวันออกเฉียงใต้นะครับในแถว AEC นะครับประเทศไทยมีพลเมืองมากที่สุดนะ มี77 78จะเข้า80ล้านคนแล้วนะครับในช่วงนี้ ถ้านับถึงพลเมือง ที่ขาจรนะครับพวกแรงงานต่างๆนี่นะครับผมว่าน่าจะ80ล้านคนได้ นะครับก็มันก็ย่อมมีปัญหาทางสังคมเกิดขึ้นได้เสมอ มันก็ย่อมมีเรื่องราวต่างๆที่มันเกิดขึ้น ให้เราประสบพบเห็น นะครับทั้งคนข้างเคียงเราคนใกล้เคียงเราญาติพี่น้องเราไม่ใช่ญาติพี่น้องเรา แล้วก็หรือว่ามันเกิดที่อื่นๆห่างไกลก็ย่อมมี แต่ว่ามันย่อมมีผลนะครับมันย่อมมีผล นะอย่างน้อยๆก็มีผลต่อความรู้สึกนะมีผลต่อเส้นทางการดำเนินชีวิตของพวกเราแน่นอนนะครับไม่ทางตรงก็ทางอ้อม อย่างเรื่องกรณีเด็กหนุ่มสาวนะครับเด็กหนุ่มสาวคู่หนึ่งนะครับที่กำลังเป็นดราม่ากำลังดังมากในขณะนี้ ที่พู่กันกับน้องแมงปอนะก็เป็นเรื่องกระจุกกระจิกนะครับกระจุงกระจิ๋มนะเรื่องน่ารักน่ารักที่มันเกิดขึ้น <coughs> จากวิกฤต ที่นะจากเรื่องราวที่ไม่น่าจะเป็นเรื่องเป็นข่าวเป็นคราว แต่ว่าคนบทมันจะดังมันก็ดังนะบทมันจะมีกระแสก็มีกระแส นะเรื่องนี้ก็น่าคิดนะครับได้บทเรียนมันมีบทเรียนด้วยนะครับในนั้นนะครับแล้วก็ มีมุมมองที่น่าคิดด้วย นะมันเกิดเหตุจากว่าการวิวาห์มันล่มเนื่องจากว่าพ่อของ หนุ่มพู่กันเนี่ยก็ไปรับปากว่าน่าจะแต่งงานจะจัดงานแต่งงานให้เลย โดยคาดการณ์ว่า <coughs> งานที่ตัวเองทำนะมันสามารถจะเงินมันจะได้มาตามเป้า <coughs> คืออ่านในอนาคตคาดหวัง นะก็เข้าสุภาษิตที่คนโบราณที่บอกว่าอย่า ไม่เห็นกระรอกอย่าพึ่งโก่งหน้าไม้นะ <coughs> มันก็เข้าสุภาษิตนั้นเลย นะจริงๆนะพ่อของพู่กันเนี่ยเขาก็ไม่มีเจตนาที่จะฉ้อโกงหรอกแต่ว่า เนี่ยเผอิญนะครับมันเกิดจากว่าสิ่งที่คาดหวังคือทำงานไว้แล้วก็น่าจะมีเงินปรากฏว่าไม่ได้ นะเขาถึงวันสุดท้ายก็มาบอกนะครับก้มกราบเลยว่าเงินไม่ได้ นะก็เป็นลูกผู้ชายเหมือนกันนะครับแต่จนถึงบัดนี้เขาก็ไม่ใช่คนที่ นะฉ้อฉลเป็นไม่ใช่เป็นคนที่หลอกลวง ก็น่ารัก แต่มันให้ข้อคิดอะไรให้ข้อคิดว่าอะไรก็ตามนะ มันยังไม่มาถึงมันยังไม่ได้อยู่ในกระเป๋ามันยังไม่ได้อยู่ยังไม่ถึงอ่ะยังไม่ถึงเส้นชัย ยังไม่ถึงเป้าหมายนะครับแม้จะมองเห็นอยู่ก็ตาม ตราบใดก็ตามมันยังไม่ได้อยู่ในครอบครองของเรานะอย่าเพิ่งมั่นใจ นะทุกสิ่งทุกอย่างมันสามารถเปลี่ยนแปลงได้ นะมันเปลี่ยนแปลงได้นะครับนะจากที่สิ่งที่มองเห็นมันหายวับไปกับตัว นะกับตานะครับเคยเห็นไหมเคยได้ยินไหมว่าเรือล่ม เมื่อถึงฝั่งนะเมื่อเรือล่มบัดจอดนะเมื่อเรือล่มเมื่อจะจอดนะ นั่นแหละนะครับเกิดขึ้นได้เสมอ ฉะนั้นอะไรก็ตามนะครับถ้ายังไม่ได้มาอย่าพึ่ง หรือว่าสุภาษิตที่บอกว่ายังไม่ อย่าเพิ่งนับศพยังไม่จบสงครามอย่าเพิ่งนับศพของทหาร นะสิ่งนี้มันเป็นข้อคิดอีกมุมหนึ่ง นะข้อคิดอีกมุมหนึ่งก็คือจากความตั้งใจความบริสุทธิ์ใจนะของทั้งสองฝ่ายทั้งของฝ่ายหญิงฝ่ายชาย มันทำให้สังคมมองว่า ครอบครัวนี้กรณีนี้นะครับนะสมควรเป็นกรณีที่ มันมีคนที่อยากจะยื่นมือเข้าไปช่วย คือคนทำดีคนจิตใจบริสุทธิ์นะไม่มีจิตใจที่ ไม่มีหลอกลวง ไม่มีคือเขาเป็นคนดีอ่ะในมุมมองของสังคม เขาไม่โทษใครเลยอ่ะคิดดูสังคมไม่โทษใครเลย สังคมก็เลยยื่นมือเข้าไปช่วย เห็นไหมครับในช่วงนี้นะครับหนูเด็กหนุ่มสองคนเด็กหนุ่มเด็กสาวนะทั้งแมงปอทั้งผู้กันเนี่ยนะครับช่วงนี้ก็ผ่านวิกฤตทั้งพ่อทั้งแม่ทั้งครอบครัว ทุกอย่างก็ดีขึ้น อันนี้เป็นบทพิสูจน์อะไรครับบทพิสูจน์ว่าถ้าเราจิตใจบริสุทธิ์จริง เราทำด้วยทุกอย่างทุกอย่างมันไม่มีอะไรแอบแฝงเลย นะมันไม่มีอะไรแอบแฝง มันก็ย่อมมีคนที่มองเห็นนะครับ มองเห็น นะคนไม่เห็นเทวดาก็เห็น นะเขาก็จะทำให้ชีวิตก็ดีขึ้นนะครับหนี้สินที่มีก็มีคนใช้ให้ มีผู้มีพลังมีกำลังที่จะช่วยเหลือเข้าไปช่วยเหลือมากมายเลยครับช่วงนี้ ก็ดีใจด้วยนะครับกับครอบครัวนะครับของน้องผู้กันของน้องแมงปอ ดีใจด้วยกับอนาคตที่พอจะมียังไงก็ตามฝากไว้ว่า สิ่งที่มันได้มานะครับมันไม่ได้มาบ่อยๆนะฝากไว้ให้รักษาความดีไว้นะครับ คนที่เห็นบทเรียนนี้ ก็จงดูดีๆว่าเราถอดบทเรียนจากเรื่องนี้มันได้อะไร นะฝากไว้กันแล้วกันนะครับให้ FC พวกเรานี่ก็พิจารณาดูกันแล้วกัน นะความคนทำดีย่อมได้ดีครับนะจิตใจบริสุทธิ์ถ้าหากว่าคน ทำได้ดีย่อมไม่ได้ดีแน่นอนนะอย่างกรณีสีกากีนะครับนะอย่างร้อยเวร นะกับนะสายตรวจเนี่ยนะครับนะเขาไปจับคนมาขยันเกินไปก็โดนกลั่นแกล้ง <coughs> นะโดนตรวจยึดอย่างเงี้ยนะครับเราก็ดูว่าอะไรมันจะจบลงยังไงนี่กรณีหนึ่งได้บทเรียนอะไร นะหน้าที่ <coughs> คนที่ทำตามหน้าที่ ทำยังไงก็ตามสังคมก็เห็นใจ นะคนที่มองเห็นประโยชน์ส่วนตน <coughs> ยังไงสังคมก็แมวด้วย นะสำหรับวันนี้นะครับเวลามันมากไปแล้วนะครับก็ขออภัยสำหรับที่มันยาวไป ก็เดี๋ยวเจอกันในไลฟ์สดนะครับเราจะได้ขยายความในเรื่องนี้ด้วย นะครับขอให้รับความขอบพระคุณจากช่องทีไคทีมันชาแนลนะครับนะ พบกันนะครับวันในช่วงไลฟ์สดนะครับ 12 นาฬิกานะครับอย่าลืมนะครับ 12 นาฬิกา ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ